สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ FC เก่า FC ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญนะคะ วันนี้เปิดคลิปอยู่ เนี่ยว่าข้างบ้าน ทางอีกที่หนึ่งว่าจะไปตัดเห็ดนะคะ มาดูกัน อะไรกัน เอา อย่า เอา เออ โอ้มัน ตรงเนี้ยวิวสวยมากเลย มีหมอกด้วย ตัวให้บ่ใหญ่
รับตัวตี
จน จ้ะ ไงนะ อ๋อคันยค่ะ เออนี่ก็ลุกได้มาสิตั้งแต่เช้าเลยเนาะตาเนาะ โอ้โห เป็นภาพที่สวยมาก เดินไประแวงไปเนาะทางนี้ หมา เลยบางทีก็อาจจะดูเป็นภาพไม่สวย มันเมี่ยนโฮบดะบาททอง วันนี้ไม่มีกับข้าวก็เลยจะมาใส่ฝั่งนี้มีข้าวใส่เปล่าไม่รู้ ตัดเห็ดด้วย
ទៅណាទៅនៅ
เซราะปรีง อยู่สุรินทร์ไปดูแลยาย ยายเสียแล้วก็เลยได้กลับมา ไปดูคุณยายทวด มันตรงนี้ถูกนะได้น้ำแล้วเริ่มสวยแล้ว มานี่ไม่มีการเรียกเลยนะ สวยมาก เดินเส้นทางตรงนี้ เดินไประแวงไป กลัวหมา เอาข้าวสักชุดดิ
เอาผ้ามาก่อนยังไม่ถูก
นั่นแหละ ชุดหนึ่ง
มือถือตามกระดกเลยเดี๋ยว
ข้าวชุดหนึ่ง
จุ๊บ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 ทีนี้เดินไปเอาเด้อลูกเด้อ
นั่งโต๊ะโอ้
เดินไปเอาเองเด้อลูกเด้อ
ไปเอานั่นมาย์
เมยับทำไม
นู่นเอาผ้าตัวนั้นมาเดี๋ยวเขาเอามาเท
เอาผ้ามานั่งอีก
นู่นไปเอาผ้ามา
เอาผ้ามาเลยไปเนี่ยเทตรงนั้นลูก
มันหมดลงไป
หนูนั่งคนเดียวนะ
เบิร์ดนั่งกับยายตายก็ได้
ยาย เอานู่นให้หนูหน่อย หนูไปไม่ได้นี่คุณเธอเขานอนนี่
นี่ก็มาปูนี่แหละพี่ต่ายจะไปไหน
นี่ตรงนี้แหละเดินอ้อมก็มีแต่คุณไม่เห็นเหรอ
ดันเจนดันจะเลย
คุณเยอะจังเนี่ยยิ่งตัวเนี้ย
ไอ้ทองออกยายไอ้ทองออกที่ยายเร็ว
เออเห็นแม่ เขานั่ง อยู่ข้างนอกกินกาแฟกันไงไม่รู้
ไป
เขาก็ตื่นแต่เช้ากันเนาะ
โอ้ วันนี้แหละคนจน
เอ๊ะเขานั่ง อยู่ข้างนอกชานอ่ะกินกา
เออไอ้ย่ามึงล่ะ
แฟ ฮะ
ย่าหมอนน่ะ
เอ๊ะ
แล้วก็เข้าไปเอามาเท
เอ้ยเขาลืมแล้วมั้งเนาะ
ก็เอามาเทใส่ไป
ดูเขาห่วงดูเขาห่วงดูเขาทำหน้าเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวก็จืบแม่เงย
รู้สึกว่าบินเซล
ฮะ
นี่มาปูตรงนี้ก็ปูไปเอามาเทไปเขาเก็บอยู่นั่นแหละเอามา
ปูตรงนี้ลูกมาไปปูนู่นเหรอ ปูนี้ก็ได้มั้งลูกมันเย็นเย็นนี่
ปูข้างนอก
เออ
ไอช้องทำไมนอนอย่างนี้
ทองออกไปเอามาปูนี่แหละลูก
ไปเอาไปเอามาตัด
ไอ้ปุ๊กยังไม่ตื่นเราเรียกมันอยู่
มันอยู่ที่ไหน
ไปไหน
เขาไปกินเลี้ยง ยังไม่กลับเลย
ไปนานเนี่ยไปตั้ง
ไปเมื่อคืนเนี่ย
ป้าไปกินเรื่องที่ไหนอะ
หนองยาง
ฮะ
ต้องมีเขต หนองยาง ยาง
มันไปไว้จะเม็ดบันโจรแมว
อย่า
โอ้ไม่ ใจเปรียบ
ไอ้คนเทีย
ไอ้เนยเขาจะไป มาไอ้ไปบุรีรัมย์วันนี้ละมั้ง ทอง
นี่แกตั้งใจ
นอนดีๆลูก
ขังลงมา ลูกก็แม่อยู่
คุณนาย
ขาเองจีมันจีนั่นแต่ใหญ่
คุณนายเอานม
ขาเองจี
และตะซอย
มันใหญ่ได้เมนแต่หญิง
กล่องนึง แล้วก็น้ำขวดนึงมาไว้ใส่บาตรค่ะ
ถ้ายิง โอ้ อีกไร โอ้ยยายบานเลยฮะ
นมและตะซอย แล้วก็น้ำขวดหนึ่งค่ะ เตรียมมาให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวเอาเองก็ได้วะ เอาของคนกินด้วยนะคะกล่องหนึ่ง อะไรนะ โต๊ะ อยู่ไหนอะโต๊ะอะ อยู่ที่ใดหนอโต๊ะหนอ
นี่อยู่ข้างต้นไม้ค่ะ
เอา นี่ให้ก่อน
นี่ค่ะ
เอาไวตามิลไม่มีเหรอ ไวตามิลหมดเหรอ
เหลือแค่เล็กน้อย
ถ้ากินเช้าไม่ชอบกินนี่เลย
มีแต่ไวตามิลขวด20 บาทแต่ไม่จ่ายแล้ว
เดี๋ยวค่อยมาจ่ายก่อน
โอเคไม่นึกว่าจะใส่ถุงด้วยซ้ำ
ทำคลิปอยู่ ทำคลิปอยู่ยังล้วงไม่ได้อยู่ ทำคลิปอยู่ โอ้ย จ๊ะ กระเมด หนูก็ไม่ได้เอามาด้วยวันนี้ ปกติหนูจะพกมา2 อัน วันนี้หนูไม่ได้พกมาเลย เอายาย ยายเอา รับเลย
แต่บางเดือนโต๊ะกอย
ขอบคุณจ้ะ
ไอ้ หมาอะไรมันกินเป็ด
ใส่บาตร
ไอ้เนี่ย
โอ้โทษทีเด้อเดินไปเดินมาเวียนหัวนะ
อีเนี่ย มันเลอะเลย ผมคงไม่ไปหมดเลย อยู่ข้างนอกทางเลย
ดูงานคนแก่เนาะ นี่แหละก็เรียกงานคนแก่ ตื่นแต่ตี 5ค่ะ งานเบาๆงานคนแก่
เองไปจะจีมันข้างหน้ามันใหญ่ ดูถูกเอง
ดูถูก
โอ้ยติดเนาะ
นี่ไปดูเลย แต่งมันยาตรงโอ้ย
จะมาใจมีพองข้างไหนเลย
อุปนี่อุจรัมปนี่ปนี่
โอ้บงที่บ้านมา
แม่หอมจริงเลย เจ๊พูดอย่าง
เนาะ
ไอ้ของนะ
กูจะกุยโมทะ เธอคลิปทะ
นี่เลย
เนี่ยมวยก็โยมเนาะ
จะทางเด้งเลย ยังเกี่ยมเงือบ จูบจูมือมัน นี่ทำปลัด
ลูกหน้าที่คุณกระจัด
ดูตัวให้บอก
เฮ้ย
น้ำเคย
เต้โยมก็จำได้นะเนี่ย
เอาเลย จังไว้จอย
เอาไม่มีน้ำ โอเคค่ะคลิปนี้ยายเพ็ญขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยนี่เกิดมากัดเวียนมา